เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ แปลงนี้ครับราคาไม่แพงนะครับ 900,000 บาทเท่านั้นเอง ติดถนนลาดยางด้วยนะครับทำเลดีมากเลยครับมีเนื้อที่ถึง225 ตารางวานะครับ เอกสารเป็นโฉนดถูกต้องครบถ้วนนะครับ มีค่าโอนให้ด้วยนะครับราคานี้คุ้มๆครับ ได้ทั้งบ้านทั้งที่ดินครับทำเลดีๆติดลาดยางนี่เลยครับอยู่ในชุมชนเปิดร้านค้าร้านขายของชำได้นะครับ เปิดร้านเสริมสวยกิจการต่างๆได้ครับหรือถ้าไม่ต้องการเปิดอยากซื้อไปอยู่อาศัยก็เหมาะนะครับติดถนนลาดยางการเดินทางเข้าออกสะดวกสบายครับ ไม่ต้องเข้าซอยครับไฟฟ้าหน้าที่เลย บรรยากาศดีราคาคุ้มๆครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าบ้านสวยๆราคาถูกๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆกันนะครับ แปลงนี้ครับอยู่ตำบลถ้ำบ่อครับอำเภอเลขานุจังหวัดกำแพงเพชรครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับไปดูสถานที่จริงกันได้ครับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนก็สายตรงเข้าไปได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปก็ได้ครับหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้เช่นกันครับติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ เพียงมาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ